คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าใกล้จะอัปเดต patch ใหม่เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับ เพราะเราสามารถสังเกตได้ง่ายๆจากตรงนี้เลยครับ นี่ครับ สุ่มคุกกี้พิเศษนะครับ ทางน้องเครปสตรอเบอรี่กับคุกกี้รสลูกเกดดำเนี่ย มันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ เหลืออีกเพียงแค่ สาม วันกว่าๆเท่านั้นเองครับ ซึ่งตอนที่ผมลงคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเหลือไม่ถึง สาม วันแล้วนะ เพราะคลิปนี้ผมน่าจะลงตอนวันจันทร์นะครับ และแน่นอนคุกกี้ Ancient ตัวแรกนะครับ มันก็จะหมดเวลาไปพร้อมกับคุกกี้ทั้ง สอง ตัวที่ผมเพิ่งกล่าวไปเช่นกันนะ นั่นก็คือ Pick Up ของน้อง purevanilla นะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะหมดเวลานะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาใช้แสงแห่งความจริงกันให้หมดด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้เนี่ยผมบอกเลยว่าเสียดายแย่เลยครับ และสำหรับ patch ต่อไปของ Cookie Run Kingdom รอบนี้รู้สึกว่าทีมงานเนี่ยเขาเก็บข้อมูลได้แน่นหนามากนะ ไม่มีข้อมูลอะไรหลุดออกมาก่อนเลยครับ เพราะว่าตอนที่คุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่กับลูกเกดดำเนี่ยข้อมูลมันหลุดออกมาก่อนนะ หลุดออกมาแบบเป็นโมเดลให้เห็นเลยนะครับว่าเป็นคุกกี้ตัวไหน รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเงียบกริบครับ แต่สิ่งที่คนพูดกันนะครับ รวมไปถึงที่คนคาดเดากันไว้เนี่ยว่า patch หน้าสิ่งที่น่าจะมานะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ ระบบเหมืองแร่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูนะว่า patch หน้าเนี่ยจะมาจริงหรือเปล่านะครับสำหรับเหมืองแร่ตรงนี้นะ ซึ่งไอ้ระบบเหมืองแร่ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีหลุดหน้าต่าง interface มาด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไปดูจากตรงไหนมานะครับ รู้สึกว่าในกลุ่มใน Facebook เนี่ยก็มีเพื่อนๆโพสต์กันไว้อยู่ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ได้ save ไว้นะครับ ตรงนี้ก็เลยเอาให้ดูไม่ได้นะ และสำหรับคลิปนี้นะครับคุกกี้รสลูกเกดดำกับน้องเครปสตรอเบอรี่ทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น top meta สำหรับ พี วี พี ใน patch ปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดหาคุกกี้ลูกเกดดำและเครปสตรอเบอรี่ส่งท้าย patch นี้กันครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาเปิดจนกว่าน้องเครปสตรอเบอรี่จะออกอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ลูกเกดดำเนี่ยอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะพอถ้าเกิดผมเปิดมาได้นะครับตามที่ผมต้องการนะ ลูกเกดดำของผมเนี่ยก็น่าจะทำห้าดาวได้ไม่ยากนะครับ ส่วนน้องเครปสตรอเบอรี่เนี่ยก็น่าจะได้อย่างต่ำสี่ดาวแบบชัวร์ๆนะ โอเคครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า แน่นอนครับก่อนที่เราจะมาสุ่มน้องคุกกี้ทั้งหลายนะ เราต้องมาสุ่มสมบัติให้ได้ epic ก่อนครับ ถือว่าเป็นเคล็ดของผมนะ โอเคนี่ล่าสุดนะครับ ผมก็เพิ่งได้มา หนึ่ง อันด้วยนะ มา สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับ อันนี้เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เพราะว่า <laughs> กดทุกวันจนชินเลยครับสมบัติเนี่ย เอาให้มันออก epic ก็พอนะ ถ้าออกปุ๊บเราก็จะไปสุ่มคุกกี้กันเลยครับ ได้ไหมได้ไหม อื้อหือ กริบมากครับวันนี้ กริบมากรอบนี้ โอ้โห ไม่มาเลยครับ ขอสักอัน ขอสักอัน epic มาหน่อย มาหน่อย โอ้โห หมดแล้วครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมแลกเพิ่มก่อนนะ โอเค ต่อเลยครับ ต้องได้ epic นะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยเราไม่ไปครับ สำหรับโอกาสออก epic ในตู้สมบัติเนี่ย มันอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมว่าผมจะสุ่มจะครบ หนึ่งร้อย อันอยู่แล้วนะ ได้ไหม ได้ไหม มาหน่อย โอ้โห วันนี้กิบมากครับ <laughs> เดี๋ยว โอเค คบเพลิงหัวหน้าหมู่บ้านผู้แสวงบุญนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับรอบนี้นะ มา ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มน้องคุกกี้กันเลยดีกว่า และสำหรับคุกกี้ที่ผมจะสุ่มเป็นตัวแรกนะครับ ผมก็มาสุ่มน้อง purevanilla หน่อยละกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแสงผมมี สองพัน อันนะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับ โอเค สำหรับตู้เพียวเนี่ย ผมไม่หวังอะไรอยู่แล้วนะ เอาจริงๆ ผมว่ามัน มันไม่ได้เพื่อนๆ มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ฮึบ โอเค สำหรับตู้นี้เนี่ยมันไม่การันตีคุกกี้เป็นตัวนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครดวงซวยเนี่ย ก็จะได้แต่เศษแบบนี้นะครับ มาต่อเลยครับ อีกทีนึง ฮึบ โอเค สองตัวมีลุ้นครับ ได้ไหม โอเค แบบนี้ก็ไม่รอดนะ ไปเลยครับ โอเค น้องเคฟสตรอเบอรี่ยังมาให้ผมสามเศษเลยนะ ก็จบจากตู้ purevanilla นะครับ คราวนี้เรามาถึงเมนูหลักของเราแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอสุ่มเป็น เอ่อ เครปสตรอเบอรี่ก่อนละกัน เฮ้ย เอาเป็นอีกาดำก่อนละกันครับ เพราะว่าน้องอีกาดำมันมาก่อนนะ แล้วก็ถ้าเกิดผมได้อีกาดำเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะข้ามไปสุ่มเครปสตรอเบอรี่ต่อเลยครับ สำหรับในวันนี้นะครับ อย่างที่ผมพูดไปในช่วงต้นคลิปนะ ผมจะเปิดจนกว่าอีกาดำจะออกหนึ่งตัว และเครปสตรอเบอรี่ออกหนึ่งตัว ถึงจะหยุดนะครับ มา สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับ ฮึบ โอเค เดี๋ยว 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 จะบอกว่าอีกาดำมาครั้งแรกเลยเหรอ กี่ตัว กี่ตัว โอเค ตัวเดียวครับ มา ห้าสิบ ห้าสิบ นะอันนี้ ฮึบ มาทีครับ ผมจะได้เก็บเพชรเอาไว้ไปสุ่มคุกกี้ตัวต่อไปที่จะมาถึงนะ เฮ้ย ตัวแรกเลย อีกา อีกา โอเค อีกาดำเกตโตครับ เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่อีกาดำนะ <laughs> ผมก็พูดผิดตลอดนะ มันคือคุกกี้รสลูกเกดดำครับ โอเค ตอนนี้น้องลูกเกดดำของผมเนี่ย มี เก้าสิบสี่ เศษแล้วนะ ผมว่าผมเปิดหาเครปสตรอเบอรี่เนี่ย ก็น่าจะได้ครบนะครับ ต่อให้ไม่ครบยังไงเนี่ย ผมก็สามารถไปซื้อเศษน้องใน พี วี พี ได้อยู่นะ เรียบร้อยครับ ลูกเกดดำเกตโต เย้ มา ก็ตัวแรกจบแล้วนะครับ <laughs> เหลืออีกตู้เดียวเท่านั้นครับ น้องเครปสตรอเบอรี่นะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อยู่ว่าออกติดกันสองตัวเลยนะ ออกแบบนี้คลิปจบเลยครับ สาม สอง หนึ่ง มา เดี๋ยว ถ้าเกิดมันออกติดกันสองตัวเนี่ย ผมว่าคลิปผมน่าจะเป็นคลิปเปิดกาชาที่จบเร็วที่สุดเลยนะ มาครับ มาแล้วยังยังยังโอ้โหตกใจตกใจ โอเคคุกกี้นักแปรธาตุครับ มา เออหินวิญญาณข้าวไรซ์นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เครปสตรอเบอรี่นะครับ ครบแล้วนะตอนนี้ สิ่งที่ขาดก็แค่ขาดน้องเป็นตัวอีกตัวเดียวครับ มา คุกกี้ผู้กล้าหาญโอ้โห พระเอกของเรามาด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันไม่เกลือเลยอะมา เครปสตรอเบอรี่ บอกทีว่าได้ <laughs> โอเค โอเคครับ น้องเอสเปรสโซ่นะ มาเพื่อนๆ คลิปเรายังไม่จบนะครับ เรายังได้สุ่มกันต่อนะ มา สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับ ฮึบ โอเค สามสหายแบบนี้ไม่น่ารอดนะ ขอดูตาหน่อย โอเค อันนี้ skip ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ ได้น้องมาอีกสามเศษนะ เฮ้ย เอาหน่อย เอาหน่อย ขาดตัวเดียวครับ สาม สอง หนึ่ง ฮึบ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามเกลอนี่อีกแล้ว โอ้โหสามเกลอนี่ไปเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวรอบนี้ไม่มี epic มาเลยนะ มาสาม สอง หนึ่งฮึบ เออสองตัวมีหวังครับ ตาหวาน ตาหวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร แม่มดลงโทษเหรอ ฮึบ สองตัวมีหวัง มาทีมาที อยากจะเก็บเพชร โอเค โอเคครับ ได้โปรดเครปสตรอเบอรี่มาหาพี่หน่อย โอเค ตัวเดียวนะ สาม สอง หนึ่งฮึบไป ฮึบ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  มาหน่อยครับ มาหน่อย ได้โปรดน้องเครป โอเคสำหรับตัว rare นี่เราปลดครบหมดแล้วครับมาแล้ว เคฟทีเคฟ เฮ้ยโอเค เรียบร้อยครับคุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่เกตโตเย้ โอเคครับอันนี้ก็ skip ได้เลยนะก็ตอนนี้นะครับ <laughs> เป้าหมายที่เราวางไว้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมถือว่าโคตรไม่เกลือนะออกมาเร็วมากๆครับสำหรับน้องเครปสตรอเบอรี่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาปลด ดาวน้องกันเลยแล้วกันนี่ครับ
여긴 못 보던 물건들이 많아. 한번 해체 해보고 싶어.
ตอนนี้ก็เป็นสี่ดาวแล้วนะเครปสตรอเบอรี่ของผม
왕국에도 참고할 만한 설계가 많은 것 같아.
โอเค ส่วนน้องอีกาเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปแลกเศษอีกสักหน่อยนะครับก็จะได้ห้าดาวนะก็สำหรับกาชารอบนี้เนี่ยผมว่าผมน่าจะไม่เปิดเพิ่มนะครับเพราะว่าน้องเครปสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นสายแทงนะครับซึ่งสี่ดาวผมก็คิดว่าน้องเขาก็หนาพอสมควรพอที่จะยืนแทงไหวอยู่แล้วนะถ้าเป็นตัว damage เนี่ยผมถึงอยากจะได้ห้าดาวนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปส่งท้าย patch นี้ของเกม Cookie Run Kingdom เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ช่วยกด like Subscribe กันหน่อยนะ <laughs> ถึงแม้คลิปนี้มันจะเปิดไม่เยอะนะครับแต่ว่าผมก็มีหลายๆคลิปนะที่เกลือมาเยอะนะครับสำหรับคนที่ชอบดูเกลือกาชานะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ได้เลยนะผมมาเปิดเรื่อยๆแน่นอนครับสำหรับเกม Cookie Run นะโอเคครับก็คลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
쿠키가 다쳐. 와, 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 여긴 뭐 쿠키는 너무 쉽게 다쳐. 쿠키를 고치는데 뭐가 필요해?